สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เด้อยายนีมาทำอย่างเนาะ ยายนีมาเบิ่งน้ำตกแก่งซอง จังหวัดพิษณุโลกเด้อค่ะ จังหวัดพิษณุโลกเด้อ เบิ่งน้ำนี่มันลงจากภูเขาเด้อพี่น้อง อยู่อำเภอวังทองเด้อค่ะ น้ำตกแก่งซองนะคะ ดูเอานะคะ มันเป็นยังไงคะ โอ้ย น้ำมันมาแบบไหนอะพี่น้อง เจ้าเบิ่งเอาเด้อ คักบ่ <laughs> ดำปิ๊ดปีปิ๊ดปี แล้วไหลจวดๆ ได้จ้ะ ไหลจวดๆ เล่นบ่พี่น้อง โอ้ย คักขนาดเนาะ น้ำตก น้ำตก <laughs> พาพ่อเขามา พี่เขาพาพ่อกับแม่มานำเด้อ มาเที่ยวน้ำตกกันจ้าพี่น้องจ้า เอาไม่เล่นน้ำเหรอจ๊ะ <laughs> ไม่เล่นน้ำเหรอจ๊ะ น้ำตก <laughs> มันต้องสงกรานต์ ปกติเขามาเที่ยวสงกรานต์กัน น้ำตกเนี่ย เขามาเที่ยวสงกรานต์กันตัว น้ำตกเนี่ยเขาจะมาเที่ยวสงกรานต์กัน โอ้โห น้ำตก ดีแล้วจะได้มาเห็นน้ำตกกันแท้ๆ นะคะ น้ำตกนะคะ นะคะ น้ำตกเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำตกมันเป็นมีพายุเนาะ ฝนมันก็ตกกับพี่น้อง เลยพาพ่อกับแม่กับพี่เขาพากันมา
นู่น น้ำตกนู่นที่มีหมอกที่นี่
ใช่ เราต้องไปทางนู้นไงคะ เออ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง ถ่ายนี่ก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงที่รัก พ่อ แป๊บนึง โอเคเด้อค่ะพี่น้อง น้ำตก น้ำตก <laughs>